ยังคงต้องตามต่อกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคดีตากใบแม้ว่าจะหมดอายุความไปแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่า วันนี้เนี่ยนะคะเรื่องของประเด็นคดีตากใบก็ยังคงเป็นที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณอ้วนภูมิธรรมนะคะ คุณภูมิธรรมบอกอย่างนี้ค่ะว่าอย่าโยงเหตุยิงตำรวจปัตตานีเสียชีวิตนะว่ามันจะเป็นผลนะคะเป็นผลพวงจากเรื่องของคดีตากใบที่มันหมดอายุความไปแล้วก็วิงวอนบอกว่าหยุดพุ่งเป้าการโจมตีนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ คืออย่านำมาเป็นประเด็นทางการเมือง เพราะว่ามันผ่านมาหลายรัฐบาลแล้วค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ กล่าวถึงกรณีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากที่คดีตากใบเนี่ยหมดอายุความว่ากังวลหรือไม่ที่ความรุนแรงอาจจะทวีมากขึ้นเนี่ยนะคะ คุณภูมิธรรมบอกว่ามีความกังวลตั้งแต่ต้นมาโดยตลอด เพราะว่าสถานการณ์ความรุนแรงเนี่ยมันยังไม่จบ ทั้งที่ท่าทีฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็พยายามที่จะจบคดีนี้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีในการติดตามการแก้ไขแล้วก็การพูดนะคะบอกว่าการพูดเนี่ยบางทีการพูดความจริงไม่หมด หรือว่าพูดความจริงแค่ครึ่งเดียว มันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าตนเนี่ยไม่ได้กล่าวหาเขาทั้งหมด ส่วนที่บอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มีกระบวนการยุติธรรม ก็ยืนยันเลยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ตนเคยบอกว่า เคยนำคดีเข้าสู่ศาลอย่างน้อยเนี่ย4 คดี เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆที่ทำมาก็ทำมาอย่างยาวนาน และที่ตัดสินที่ศาลเนี่ยได้ตัดสินในช่วง 5 ปีแรกจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วกว่า 15 ปีนะคะ บอกว่าไม่เคยมีการหยิบยกเลย ทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วหลายรัฐบาลถ้าจะว่ากันจริงๆ แต่ว่าการที่จะพุ่งเป้ามาให้นางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบเนี่ยซึ่งตอนเกิดเหตุนางสาวแพทองธารก็อายุเพียง 10 ขวบกว่าๆ แต่ว่าโดยบทบาทของความเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ได้สั่งการให้ดำเนินการอย่างเต็มที่ แต่ว่าหลังจากการดำเนินการแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครปรารถนาให้ยืดเยื้อมาให้การยืดเยื้อเนี่ยนำมาเป็นประเด็นนะคะ เมื่อถึงวันเวลาก็ยังไม่สามารถทำได้ ทั้งที่เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหา อันนี้เนี่ยนะคะเข้าใจว่าประชาชนที่เขาเรียกร้องก็เพราะว่าคุณแพทองธารเองก็แน่นอนเป็นบุตรสาวของคุณทักษิณ เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นในรัฐบาลทักษิณนะคะ แล้วก็นะคะสถานภาพของคุณแพทองธารณวันนี้คือนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณภูมิธรรมจะออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็อาจจะไม่ถูกต้องนักนะคะ เพราะว่าโดยความหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยเฉพาะในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควรจะต้องเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ในฐานะที่ว่ามีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงนะคะ อย่างที่บอกว่าก็เป็นบุตรสาวของนายทักษิณ แล้วก็เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นในรัฐบาลของนายทักษิณเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สัมภาษณ์ลักษณะแบบนี้มันก็ อาจจะเราก็มันอาจจะไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็บอกนะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยพูดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนายกได้แสดงความเสียใจกับเรื่องที่ไม่สามารถที่จะทำให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกพรก.แก้ไขอายุความตามที่มีหลายฝ่ายเสนอมาได้ซึ่งตนเชื่อว่าหากเรายึดถือตามกระบวนการหากจะใช้คำสวยหรูกระบวนการยุติธรรมที่ยังไม่ถึงที่สุดก็คือกระบวนการไม่ยุติธรรมก็แล้วแต่ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วและตนก็ได้มีการสั่งการกำกับด้วยตนเองโดยนายกนี่ได้เสนอเรื่องนี้นะคะให้เป็นบทเรียนแล้วก็ไปศึกษาดูว่ากระบวนการเช่นนี้ที่จะทำให้มันดีกว่านี้มันเป็นยังไงพร้อมกับมองว่าหากคดีมีความต่อเนื่องมา 15 ปีก่อนกระบวนการต่างๆก็จะดีกว่านี้ไม่ใช่มาเรียกร้องเอาตอนสุดท้ายตอนที่คดีจะถึงที่สุด โดยธรรมชาติเนี่ยนะคะไม่มีใครอยากจะยอมขึ้นศาลหรอกอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไปเชียร์เขานะแต่มันก็คือการทำให้เกิดความยากลำบาก คุณภูมิธรรมบอกด้วยว่าเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ตราบใดที่การทำงานยังไม่บรรลุผลก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีตากใบตนมองว่าแม้คดีตากใบจะจบลงแล้วความรุนแรงมันก็ยังคงมีอยู่ อย่างไรก็ตามตนยังไม่ได้หารือกับนายกว่าจะลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้หรือไม่แต่ตนเองเนี่ยจะลงแน่ๆเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่กำกับดูแลสอบต.แล้วก็กอรมนในพื้นที่แต่ช่วงนี้ยังมีเรื่องอื่นให้ดำเนินการจึงต้องพยายามที่จะแยกดำเนินการไปก่อนผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่าอ้าวแล้วแบบนี้ในทางการข่าวเนี่ยมันจะมีการขยายวงเชิงสัญลักษณ์ของการก่อเหตุมาในพื้นที่กรุงเทพหรือเปล่านะคะคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่า ตอนนี้นะก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยเนี่ยเฝ้าระวังอย่าให้มีผลต่อความมั่นคงของประเทศซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มันคาดการณ์ได้ยากนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปคาดการณ์ให้มันเลวร้ายที่สุดแต่เราเนี่ยดูแลแล้วก็ป้องกันอยู่แล้วเพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ยิ่งการแสดงเชิงสัญลักษณ์ของแต่ละฝ่ายเห็นพูดกันในสภาบอกว่ามีคนเสียชีวิตกว่า700คนแต่ความจริงน่ะมีเพียง70กว่าคนถ้าจะนับคนเสียชีวิต700กว่าคนซึ่งต้องนับรวมทหารที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยหากจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาเรื่องนี้ถือว่ามันจบแล้วนะคะตนเห็นว่าสสคนหนึ่งเนี่ยเรียกร้องบอกว่าให้ดูแลเยียวยาซึ่งตนคิดว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยต้องไปคิดแต่ไม่ใช่เรื่องเงินเพราะเรื่องเงินมันจบไปแล้วที่รัฐบาลใช้เงินกว่า 600-700 ล้านบาทการมาพูดเช่นนี้ก็คือการต่อความยาวสาวความยืดไม่มีข้อยุติซึ่งรัฐบาลยืนยันไปแล้วว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยไม่สามารถซื้อชีวิตของคนที่ รักนะคนที่รักของเขาแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็อยากให้เรื่องนี้นะคะมาเป็นประเด็นทางการเมืองและนำมาเคลื่อนไหวทางการเมืองกันเลยเพื่อประโยชน์ส่วนใดส่วนหนึ่งและเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาของรัฐไทยจึงจำต้องคำนึงถึงรัฐไทยไม่ใช่รัฐบาล พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าทำมาถึงทำไมถึงมาสนใจเอาตอนนี้นะฮะบอกว่าถ้าเกิดสนใจเร็วกว่านี้รัฐบาลก็จะมีเวลาทำงานมากกว่านี้ต้องเห็นถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติโดยรวมด้วยถามว่าเหตุการณ์ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงตำรวจสภ.เมืองปัตตานีเสียชีวิตขณะที่เข้าไปละหมาดในมัสยิดในหมู่บ้านเนี่ย มันจะทำให้เกิด after effect ในคดีตากใบที่มันหมดอายุความหรือเปล่านะคะ คุณอ้วนตอบอย่างนี้ค่ะคุณอ้วนบอกว่ามันไม่ใช่ after effect นะคืออย่าเอาไปโยงเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องนี้มีความสำคัญมากขึ้นคืออย่าไปให้น้ำหนักแล้วเรื่องนี้ก็จะไม่จบตนว่าเรื่องนี้ควรจบได้แล้วอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเพราะว่ารัฐเนี่ยก็จะต้องไปดูว่าจะทำยังไงให้เหตุการณ์เนี่ยมันเบาบางลงซึ่งก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังมาตั้งแต่ต้นซึ่งหากดูข้อเท็จจริงก็จะพบว่าเจ้าหน้าที่เอ่ยประชาชนเอ่ยก็โดนกันมาโดยตลอด